คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำและอาวุธปืนได้รับอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายและไม่เหมาะกับคนโลกสวย
Wild Boar Fever.
ลูกกบ กี่เดือนแล้วตั้งแต่ไปยิงกบเนี่ย เพิ่งตัวขนาดนี้เอง
กี่เดือนแล้วอ่ะ หลายเดือนแล้วอ่ะ
หลายเดือนแล้วอ่ะ
เฮ้ยพรุ่งนี้ อยากไปทงดีกว่า ทงเบ็ดดีกว่าพรุ่งนี้
จับเขียดอีกแล้ว
นี่ตรงไหนมีปลาช่อนเยอะ
ช่อง ไปที่ไหนครับช่องนี้
นะ ตรงนี้วัด อะไรตอนนี้
ก็ว่าตอนนี้ก็ได้ครับ
ได้นะไอ้ตรงนี้ปลาช่อนเยอะอยู่นะ
พรุ่งนี้ต้องจับเขียดเลย คืนนี้จับเขียดเลยพรุ่งนี้
มาวะ
คืนนี้หาเขียดเลย
จับคืนนี้ไว้พรุ่งนี้ไปทง
พรุ่งนี้ เรามีอยู่กี่หลังอ่ะ
โอ้50กว่าหลังอะ
50 กว่าหลัง
ครับเนี่ย
อ๋อ
ทำไปแล้วเนี่ย
ไหนเอามาให้ดูหน่อยดิ
ฮัลโหล เอ้ย
นี่เบ็ดนี่
ว่ามี
อันนี้อีกชุด
อ๋อ
สองชุด
แล้ววะ
ฮะ
หมูตีเลยครับ
ปกติแล้วเหรอ
ครับครับเนี่ยพอเขา
ใครโทรมาบอก
พี่น้องก็โทรมาบอกครับ
เหรอ
เจ๊นี่ไง
อ๋อ
ครับ
เฮ้ย
หมูตีเลยครับ
อ๋อไปเอาหมู จริงเปล่า
หมูติดแล้วเหรอ
ครับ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 
ไปไอ้พอดไป
เฮ้ย
เตรียมตัวไปเอาปืนมาไปนี่ไปเอาปืนมา เอาไปเอาปืนมาอะไรวะคุยเรื่องตกปลา
ไม่ได้
หมูติด
เอาหมูก่อนเอาหมูก่อน
เฮ้ยหรือ จะใช้ ธนูไม่ได้มั้งธนูกลางคืนไม่ได้นะ เอาปืนนี่
ปืนนี่เนี่ยลูกอ่ะ
ลูกอะไรเดี๋ยวลูกอยู่นี่นะ ไปเราไปกันเลยดีกว่าไป
ไปเลยครับ
อย่าเสียเวลาไป
ไปครับ
โอเคครับผมตอนนี้เรากำลังจะไปเช็คบ่วงกันนะครับผมว่าเป็นบ่วงหลังไหนนะครับผม นะฮะทีแรกเราจะรอให้มันเช้าก่อนนะครับผม เพื่อที่จะได้ถ่ายทำอะไรกันง่ายขึ้นนะครับแสงสว่างมันก็จะให้ ชัดเจนขึ้นนะครับผมก็เพื่อนๆก็จะได้ดูกันชัดเจนมากขึ้นนะครับแต่ว่าผมปล่อยไว้ไม่ได้จริงๆนะครับผมเพราะมันเป็นสลิงเส้นเล็กเองนะครับผมเป็นบ่วงดีดธรรมดานะครับผมเส้นเล็กๆมากเส้นเล็กๆนะฮะ ก็เป็นบ่วงดีดของ ชาวบ้านนะครับผมนะฮะไม่ใช่เป็นบ่วงดีด ที่ทำมาตรฐานอะไรแต่อย่างใดนะครับผมนะฮะก็เลยปล่อยไว้ตอนเช้าไม่ได้นะครับผม นะฮะเราจำเป็นเราต้องไปรีบดูจริงๆนะครับผมนะฮะ โอเคนะครับผม ก็ ถ้าเป็นหมูใหญ่เราก็เอามานะครับผมแต่ถ้าเป็นหมูเล็ก เราก็ปล่อยไปนะครับผม นะครับผมไปครับอย่าเสียเวลาเลยตามผมมาแล้วครับผม
ออนไลน์
ก็ถึงสถานที่ ที่หมูติดแล้วนะครับ เราให้ มาเร็วขึ้นไปเช็คนะครับ ปรากฏว่าหมูติดนะครับ น้ำหนักประมาณ 40 กว่ากิโลนะครับผม นี่ฮะพื้นที่ที่เราจะขึ้นไปนี่ข้างบนนี้ครับ อยู่ใกล้บ้านคนนิดเดียวเองครับนะฮะอยู่นิดเดียวครับนี่ฮะ ในป่านี้นะครับผม ไปครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันนะครับผมว่าเป็นหมูสายพันธุ์ไหนไปครับผม
ไปถ่ายไหนก็ได้
กล้องเป็น หมูหน้ายาวนะครับ นี่เป็นหมูหน้ายาวนะครับผม หมูหน้ายาวครับของแท้เลยครับ เอานะ โอเคครับ
ถ่ายก่อน เอา
โอเคครับ
แล้วทีเนี้ย
นี่ครับผมหมูหน้ายาวนะครับ แต่ขึ้นถ่ายที่หน้าหน่อยฮะ สลิงเส้นนิดเดียวเองนะครับผมขาจะขาดแล้วด้วย นี่ครับ ขาจะขาดนะเตือนนะว่าติดอยู่หลายวันแล้วฮะ ติดอยู่หลายวันแล้ว นะขาจะขาดแล้ว เป็นหมูหน้ายาวนะครับ โอเคครับ
ล้างก่อนไหมมองเห็น
ครับ 3 ขน 100% ครับผมเป็นหมูหน้ายาวนะครับ หน้ายาวแล้วก็ หางเล็ก
นี่เขี้ยว
หางเล็ก
เขี้ยวแค่นี้เอง
หางนิดเดียวนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราขอตัวทำหมูรับประทานก่อนนะครับผม ครับผมขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับแล้วก็ ฝากไปด้วยนะครับกับช่อง Hunting Alldreams นะครับผม นะฮะ สำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ Wild Boar Fever.